น้องแทนโทรมาพี่น้องเอ้ย โทรมาถามหาน้อง โทรมาถามหาไก่น้อย อาบอกว่า น้องอยู่เถียง อามาถ่ายคลิป เห็ดปวกสร้างบ่อขยาอยู่เนี่ยเนาะ เฮาย่างขึ้นมาแนวนี้เนาะ เฮากะสิ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เสียงดังแหน่จักหน่อย นางดำอยู่ไสวะมื้อนี้วะ ฮะ แม่น้องดำนะพี่น้อง คือน้ำหลายแท้ ปะตอดน้ำเจ้าผัดมาแต่ไสอันนี้นะ เจ้าก็บ่อยากขวมไปบ่ 30 กว่าชีวิตผู้ น้ำห้วยบ่ได้มาก เป็นหยังสิขวมบ่ได้ ปา เฮามาเมื่อวานนี่บ่ได้มีน้ำ มื้อใดสิจ้างคนน่ะ วันละมื้อ กินอยู่นอนนำ เอาเจ๊หนวดบ่ได้ดำบ่มื้อนี้ เอา คือว่าตกพร้อมกันสองตา เออ กล้ามัดเบิด ต้องมาจ้างคนโลกาอีก
จักคือเห็นนั่นเขาโทรมาว่า เขาไปโลกาบ่ พักผ่อนก่อน
บ่ ดูดใส่บ่อันนี้นะ
มันน้ำใกล้เลยดูดใส่
ห้องน้ำเพิ่นเลยบ่ได้อืดเนาะ อึ่ง อึ่งหัวหน้าเด้ หัวหน้าดำเด้ เอาน้อง
พาน้อง สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก เงายังลูก
คือบ่ลงดำนา นั่งเงายัง ฮะ ดำนาสองผัวเมียก็อยู่คนละแจเนาะ
อ้าว เฮ็ดจั่งใด๋ซะ ปันกันละได้
ฮะ
ปันกันเลย
ปันอะไรอันนี้
ปันคนครึ่ง สบายดีพี่น้อง ผัวเมียดำนากับปันกันคนครึ่ง
เออ มันละไปแต่ไผแต่มันติเนาะปาดกะลุงตุยนะสังมางามแทบ่ ลก
กะปีนี้นะ
กะซองตาได้พันกว่ามัด
ช่องตานะ
เออ
มันจะบ่เลือติ
เอาเฮายังว่าลาว่าพันกว่ามัดนี่มันสิบ่พอบ่น้อยทงนี่ห้วยคันก้าเจ้าเรือทงนี่เรืออีกสองตาจึงเข่งอยู่ก้าเจ้ามันก็เรือแล้วว่ะ
ตกจากตาเนาะ
จกสี่ตาอยู่พุ่นน่ะ และลกไปเบิดและซองน่ะได้พันกว่ามัดเดียวนี่นะ
ที่แล้วก็ยังสี่เนาะ
เออแล้ว
มันสิบ่ได้มาหน้าถึงบ่สกะนะ
เอาเฮายังว่า เพิ่นก็หัวได้ฮะว่าไปตกอยู่พุ่นมันซะมันสิเรือว่ะ
พันกว่ามันมันก็เลือเลยเฮ้ย เนาะ สิไปดำในใส่
ว่าเพื่อนว่าก้าพันกว่ามัดนะลงไหใหญ่น่ะก็200ปลายเนาะ บัดนี้ก็ขึ้นไปทางเทิงมันก็บ่ได้มีไหใหญ่ปานใดเด้
มันหายน้อยขึ้น
เออ หากเขาเจ้าดำที่ใด
พี่ก็บ่เบิดไปแล้วมันยังบ่เบิด1,000นะ
บ่เบิดบ่ปะ
บ่
ก้าพันกว่ามัดสองไห้น่ะสองตาน่ะ และก้าน่ะยังอยู่สองตาเสียงเข่งอยู่เดียวนี่
มาทงกันเลืออันเลือทงอันนั้น
มาทงนี้ก็เรือ เนาะ30กว่าคนคนงานน่ะ
ป้าโตมันจะกุบมือบ่ซะ
โอ้ยทั้งกุ้มนะมันกุ้มอยู่แล้ว <laughs> หน้าเป็นธงสิไปดำนะได้บ่กุ้มมือ
ปีแล้วยังบ่ได้ ปานนั้น ปีแล้วคนบ่หลายปานนั้น
แล้วบ่
บ่แล้วว่ายังน้อยเดียวนะฮะ ปีแล้ว
อันลาวาย่านแต่ดูดน้ำบ่ทันลาวะ
อันบ้านน้องเคียน15คนปีแล้วนี่
อันนี้เขาเจ้าก็ลงให้ใหญ่เลยเด้นะว่าเพื่อนว่าลงให้ใหญ่นะแบ่งกันลง ให้ละ15นะก็ข้าวเดียวหนึ่งเนาะ มันก็สิเฮิงบันไดเด้ผู้ละหนา30เลยเฮ้ยคนงานน่ะป้าดเฮาอ่ะ
ช่วงนี้นะมันบ่มีงานอันมันบ่อันไผกับบ้านเฮ็ดเวียกเด้
ตาสะออนหยุบหยุบอยู่ ย่ำเฮ็ดเวียกเฮาอยากได้หลายอยู่ <laughs> มาสองคนหยองแหย่งหยองแหย่ง
ช่วงนี้มันบ่มีงานมีการเฮ็ด
บัดช่วงซุมเฮาดำพุ่น
มันสิปรับกันเบิด
ช่วงพ้นมาพุ่นเนาะปะ เจ้าก็เผื่อพ้นมาเจ้าก็แล้วไปเบิดละเด้น้ำอันนี้นะ
วันโอ้ยลองพายแล้วจังตกมาพายเนาะ
โอ้ของผู้นบไว้ก็นบอยู่
บ่ได้ปลาโลขึ้นนู่น
แนวนี้ก็มีพี่น้อง
เฮ็ดได้ซะมันมาผัดยากเขาแล่นกาย
ผู้นบไว้ก็นบอยู่
ยากมาพะแล่นกายเห็นได้ซะ
มันสีมาอีกอยู่ได้นี่ ฮอดวันที่16บ่ลุง เฮาโลดอยากซีดก้ากา
บ่ได้สีแล้วบาดนี้เนาะ
คือมืดอือคืออือคืออยู่
มาโอ้ยเนี่ยมันก็หายไปเบิดแล้วเนาะ
เออ บ่คันบ่ตกจัก2 ชั่วโมงนี่ก็โอเคนะ
มันคือสิไวแท้
มันหากบ่มีโอกาสนี่นะมันมืดอยู่นี่คันมันหยามาให้เฮาจัก2 ชั่วโมงนี่ก็เออ
แต่ว่าขาหญ้าขาหญ้าเด็ดๆมันก็ยังบ่ตาย
บงปะตอด บงลงใบมัน
บุกมาประมาณอันนั้นดอก2 ชั่วโมง
มันบ่มีโอกาสให้ซีดซำนั้นนี่นะ มันบ่แดดให้เนาะแต่แดดแดดนะพัด เนี่ยมันตายเนาะคือว่าแหละมันแดดกระดักกระดอ
ดำถาหมูเอ้ยหมูวันดำ
นี่มาเว้าใส่เด้อ
บ่ได้ว่าใส่ดำขาโอ้ย
โอ้ยเผื่อฝนมานะเจ้าก็แล้วเบิดน้ำอันนี้ เพิ่นหาปลาหยังก่อนน่ะนะ
สามสาม
ฮะ
สาม
สามเนาะได้ถือกระถัง
เก็บกระปู
อันวิทย์เดือนนี้นะเจ้าก็แล้วลองพายปลาเฮาได้เนาะ
เขาว่าวีเดือน
<laughs> โอ้ยดำหน้าเบิดจักหมาดจังสิเมื่อ จอนขาส่งก่อน
ห้องมันห้องดำ
ดำ ดำ
มันบ่แม่นเนาะ
ไปเลยแดงจึงขึง
ไปไป ได้เวลายังบ่แล้วอยู่ไห้หนึ่งนะเศร้า สมุงกว่าได้นี่นะไอ้แคทเอ้ย
นี่ได้
อ่า
ปันกันว่าซั่นสองผัวเมียกะ
<laughs>
ย้อนขึ้นอีกได้ดำ
อืม
ยันเปียก
เจ้าเพิ่งไปได้สีดำใช่ไอ้แคท
โอ้ย แม่มึงแล้วพู้นแหละ
เออ
ขายแม่มึงไปลูกกาให้
เฮ้ยเฮ้ย โตก็มาดำน้ำเตง ดำ เตงแล้วอันทุ่งหนึ่ง
เอิ้ง ถ้าเตียงถ่ายกี่เด้อ
เตงก็จะไปซอยจัก เตงก็จะฮุบไปซอย
เฮ้ยตัวที่ไปจะคน
เปิ้นนี่แล้ว
เต้งน่ะคันมาสองน่ะเต้งบ่ได้ดำซ้ำ
ไม่ใช่ไพ่นะมึงนะ
มันไปสี่ก็จะสีดำจะคนและอันก็ได้
บ่แล้วนั่นแหละยังว่าเต้งน่ะคันบ่ได้ดำซ้ำเห็นว่าเมื่อวานนี่เต้งมาสอง เต้งกับมือ
เมื่ออย่างไวเลย
ลูกน้องขี้ต้มอีก
เต็งแม่มาให้งูอีกเออ
งงไหน
นี่
ฮะ
นู่นตัวนี้
โอ้ยเจ้าบ่ได้ดำง่ายดอกได้ดำพร้อมเฮาผู้แหละนั่นน่ะ เจ้าสิดูดน้ำขึ้นไปบ่
โอ้ยน้ำฉันมันกระตัวเด้อ
ถ้าละดำพายให้มันแล้วเพราะมันพ้นท่านได้เล่งนะ ให้มันใหญ่
เต่านะเฮาปล่อยลงหนองได้แม่
เอาเต่ามันใส่ดำ
จัก ปล่อยลงหนองเรียบร้อย
จะน้อยกันกับสีเมื่อเลยพี่น้อง สิให้เข้าเจ้ามาสีดก้าให้ คนตรงมาขอจากดำ
ปีนี้น่ะบ่ได้ซอยไผเด้อปีนี้
โอ้ยสิบ่แล้วก่อนนะบ่เฮ้ย
จ้าคุณ อันเพื่อเบิดจ้าใหญ่
กาหน่อยเลย
จ้าหน่อยเลย
ให้ตกพร้อมกันนะบ่
จ้ะ
คือให้ตกพร้อมกันหลายตาแท้ก็บ่ตกเอาจากสองตาบ่เบิดตาหนึ่งแหละ
กำลัง
ได้น่าจังให้เลย
พัฒนาสี่ให้
เบิดตาหนึ่งนะ มันก็สิเบิดอยู่ในพายนี่แหละสกาหาตานะ
จ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีก
ใครยุพายมันบ่แข็ง
มันบ่แข็งแล้วมันให้ขนาดกาตาหนึ่งยังได้สี่ไห้ดำ
มีแต่ซ่อนคันเอาโลดอันนี้นะ
เย้ย
จ้าหาตาผู้ได้
เฮาซ่อนคันเขาฮอดป่า
ตาก็อยู่ภายนี่สองตาเลยนี่ กระซามทั้งไหหน้า
เต็งมันสิตกอยู่ได้เต็งน่ะ เขาจะเต็งพันไหนเด้
ต้องมาได้อีก
ฝนตกอยู่แล้ว
ไปตกกาเดือนแปดผู้บ่บัน
เรือเป็นเรือกะนะ
ตกเมียพอได้ดำตามันจะไห้นะ
โอ้โห
บ่ยังได้ลายดอกเขาเจ้า พอได้น้ำนองน้ำแนวพี่หนา พี่หนาไปหาทางใดเอ๊ะเขาเจ้า
สีแล้วเดี๋ยวนี้
ยัง
ต้องได้สีนะ อะไรกำก้าไพ่อันนี้นั่นอึ่ง
คอดเลย
ตายคอส
บ่ได้ดำเด้อเจ็บแอว
ให้แม่ดำโลดแล้วหมักดำกะขี้มือนะ
เอาบ่มักเห็นได้ได ปฏิกินไปบ่
ให้ก็เบิดหมัดหนึ่ง
จะหามาจากเมื่อเลย
เบิดอีกหมัดหนึ่งก็เมื่อ
จะหามา
ว้ายไปหาหมัดมันก็แล้วคุณแล้วเฮ้ย ตัวกะเอิญนะตี้พี่น้องตัวเลี้ยงงัว
ห้องมันก็บอกว่า
อันนี้ใช่เลยนี่ใช่ระดำพี่น้องตัวนะ
หุ่นอย่างก็รู้นะ
ห้องมันก็บอกดำ มันดำแหละมัน
4 นาทีเลยเอแคท
เออป้ากดออกรถ